แต่ สิ่งนี้มีทุกอย่างมีรูปมี CCTV มีหมดผมไล่ไปดูเจ็ตสกี4 ลำ 3 ลำเข้ามา เดี๋ยววันหน้านะผมจะเปิดในจอใหญ่ในทีวีใหญ่ให้ทุกคน ผมจะเปิดให้ในจอใหญ่ในทีวีใหญ่ให้ทุกคนรับรู้ เอาเป็นเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีหนึ่งว่าผมจะไลฟ์เมื่อไหร่ที่ผมมีวันหยุดและมีเวลาว่างยาวๆหน่อย และเวลาที่ทุกคนสามารถจะ เข้ามาดูได้ทีเดียวเดี๋ยวผมจะเปิด CCTV ให้แล้วให้เราสังเกตพร้อมๆกันไปดีกว่า มันจะมี CCTV มีเจ็ตสกีสีลำเข้ามา อันนั้นอะเห็นในภาพจอใหญ่เนี่ยมันจะเห็นชัดเลย มันจะเห็นชัดเลย แล้ว อีกลำหนึ่งก็นำหน้าเรือแตงโมไป มันก็เป็นอย่างเนี้ย แล้วหลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยยังคิดว่าไม่ใช่เป็นฆาตกรรมอีกเหรอเนี่ย ฮะ งงมากไอ้พวกเนี้ยยังคิดว่าไม่ใช่ฆาตกรรมอีกเหรอเนี่ย อ่ะใครมีคำถามอะไรถามก่อนครับมีคำถามอะไรไหมใครมีคำถามอะไรครับ ว่า เฮ้ยรำคาญในพวกก่อกล้อง
อยากรู้ว่าคนที่แจ้งทางแอปเปิลเรื่องขอรับมรดกไอคลาวด์แตงโมคือใคร เช็คได้ไหม
อ๋อ คนที่ขอรับมรดกจาก Apple ของแตงโม รู้เรียบร้อยแล้วครับ รู้เรียบร้อยครับผม แต่ว่ามัน ทาง ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ของผมก็สำหรับพี่สนธิอาจารย์ปานเทพหรือว่าพี่หมอหรือว่าพี่อัจฉริยะ เดี๋ยวเขาจัดการเองผมไม่สามารถจะเปิดชื่อเขาให้ได้แต่ว่ารับรู้เรียบร้อยแล้ว มีอะไรอีกคำถามอะไรอีกไหม ใครมีคำถามอะไรถามมาได้หมดเลย ยินดีตอบให้ครับ มีอะไรไหม วันอยู่บำรุงเข้ามาเหรอไม่เป็นไรให้มันกลับไปดูใน YouTube ก็ได้ขี้เกียจพูด เกลียดคนที่ ช่วยอะไรไม่ได้แต่ออกมาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุไม่เชื่อเป็นฆาตกรรมเรื่องของมึงสิ มึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึงอ่ะไอ้โรคจิต เอ๊ะนิ้วกลางนี่จะมันเป็นยังไงนะนิ้วกลางเป็นยังไงทุกคน อีโมจินิ้วกลางมีด้วยอ่ะนิ้วกลางมีอีโมจิด้วยอ่ะ มีคนถามเรื่องพี่หนุ่มกรรชัย ถามว่าพี่หนุ่มกรรชัยคือ อาจจะถามว่าทำไมพี่หนุ่มกรรชัยไม่ออกมาพูดแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า เป็นความคิดส่วนตัวของพี่หนุ่ม แต่ถ้า ถามผมนะทำไมเขาไม่พูดเรื่องคดีแตงโมเลย หนึ่ง พี่หนุ่มอาจจะไม่กล้าที่จะเอาทนายตัวเองมานั่งในรายการตัวเองแล้วโดนด่า นะหนึ่ง อันที่สองทนายตุ๋ยก็เป็นทนายพี่หนุ่มกรรชัยเป็นทนายส่วนตัว อันที่สาม ผมว่าทนายตุ๋ยเนี่ย มันไม่สามารถจะไปทนายให้การรายการอีกหลายรายการอ่ะ โดยที่ไม่มีคนที่อยู่เบื้องหลังในนามทนายตุ๋ยให้เป็นทนายให้กับรายการนี้รายการนู่นนะ ก็อาจจะเป็นฝีมือพี่หนุ่ม แต่ว่าพี่หนุ่มอาจจะ แบบ อาจจะ อัดอั้นในการที่จะเอาทนายตัวเองมานั่งในรายการแล้วให้ทนายตัวเองต้องโดนด่า เขาเรียกที่จะไม่เล่นดีกว่า แล้วอะไรที่แบบไม่ให้แกเล่นเลยเนี่ย แต่สิ่งที่แกบอกว่าแกเป็นพยานอยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่เพราะว่าหมอพันทิพย์ แล้วก็อาจารย์ต้งเขาก็เป็นพยานแต่เขาไม่ได้เป็นพยานในเหมือนพี่หนุ่มนะเขาไม่ได้เป็นพยานในพนักงานสอบสวนนะเขาไม่ได้เป็นพยานที่โรงพักนะเขาเป็นพยานในชั้นศาลเลยนะแต่เขายังออกมาวิเคราะห์ออกมาพูดได้แบบทุกอย่างแต่พี่หนุ่มแค่เป็นพยานบอกเล่าเป็นพยานบอกเล่า ในชั้นพนักงานสอบสวน ไม่ใช่เป็นชั้นอัยการหรือไม่ใช่เป็นชั้นศาลนะ อันนี้ผมไม่รู้ทำไมถึงเหตุผลอะไรที่เขาไม่กล้าออกมาพูด แต่อยู่ที่พี่หน่วงจะเล่นหรือไม่เล่นก็แล้วแต่เขาแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วสิ่งที่พี่หนุ่มเนี่ย ทำกับผมไว้ผมก็เคยพูดในรายการไทยรัฐไปแล้วว่าทำไม่ถูกต้อง ทำไม่ถูกต้องลูกผู้ชายเขาไม่ทำกัน ลูกผู้ชายเขาไม่เล่นเกมสกปรกแบบนี้กัน สกปรกหมายความว่าเอาเพจ ที่กะโหลกกะลาเนี่ยเพจเสียสไลอะไรอะไรนั่นน่ะ ให้เข้ามาพูดถึงเรื่องผมอ่ะ เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่เป็นข้อมูลจริง และแต่งเรื่องขึ้นมา แล้วไอ้ทฤษฎีเนี่ยไว้ใจบังแจ็คได้ไหมเชื่อใจบังแจ็คได้ไหมบังอุปโลกอันเนี้ยมาจากรายการพี่หนุ่มนั่นแหละ เพราะเอาไอ้เพจนี่เพจโน่นเอาหลักฐานเท็จเอานี่เอาโน่นมาพูดโดยที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนที่ชี้แจงได้หรือว่าที่ ชี้ได้เลยว่าตัวผมทำจริง อย่างเช่นผมเคยอยู่สุราษฎร์ธานีแล้วผมเป็นคุณครู ผมสอนภาษาอังกฤษให้กับ ตำรวจ แล้วผมสอนภาษาอังกฤษให้กับผู้กำกับสุราษฎร์ธานีผมสอนภาษาอังกฤษให้กับพวกพี่ๆตำรวจที่สุราษฎร์ธานีแล้วมันมีวันหนึ่งอ่ะเขาถ่ายรูปกันผมก็เลยเข้าไปถ่ายรูปผมแต่เอาตีความว่าผมแบบ โอ้โห FB อะไรต่างๆนานาผมก็แบบขำถามว่าผมไปข่มขืนเด็กนักเรียนตัวเองโอ้โหโมโหหนักเลยทีนี้โมโหหนักเลย ไม่มีแบบ ข้อเท็จจริงอ่ะแล้วออกมาพูดแบบนี้มันทุเรศมันน่าเกลียด อย่าไปพูดแบบนี้อย่าไปพูดคำว่า อย่าไปใช้คำแบบนี้ ในเมื่อเรามีลูกสาวเนี่ย เราอย่าใช้ความเท็จพูดเกี่ยวกับลูกสาวคนอื่นเพศแม่คนอื่นผมแบบพูดแบบนี้ง่ายกว่า อย่าไปพูดเลยมันไม่ดี แต่ถ้าจะมีหลักฐานเนี่ยมีผู้เสียหายจริงๆเนี่ยให้เขามาออกรายการในวันนั้นให้นั่งกลางรายการเลยแล้วโฟนอินผมเข้ามาแล้วจะได้ผมชี้แจงแต่ทุกวันนี้ผมขอพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มอัดรายการเลยแล้วโฟนอินผมเข้ามาเลยแล้วในวันนั้น เมื่อ3 ปีที่แล้วนะ ที่พี่หนุ่มเอาแต่ละคนออกมาพูดเกี่ยวกับผมเนี่ยเอาออกเลยแล้วใครชี้แจงไม่ได้เขาเอาหลักฐานยืนยันไม่ได้เป็นหมาก็แล้วกัน แค่นั้นลูกผู้ชายเขาไม่ทำแบบนี้กันหรอกลูกผู้ชายเขาคุยกันอย่างนี้ คุยกันอย่างนี้ ลูกผู้ชายเขาไม่ไปหนีไปแจ้งความเท็จกันหรอก ทั้งที่จับมือกันเข้าใจกันแล้วส่ง ไม่อยากจะโปรโมทแต่ส่งหมวกโหนกระแสแล้วก็แชมพูของตัวเองมาให้ ผ่านไป 4-5 เดือนคดีแตงโมเกิดขึ้น ทนายตั้มพาพี่หนุ่มไปแจ้งความ แล้วอ้างว่าผมขู่ฆ่าพี่หนุ่มกรรชัยเพราะแกมาทำคดีแตงโม แต่ตอนนี้ ผมไม่เคยขู่ฆ่าเรื่องนี้เลยอันนี้เป็นแจ้งความเท็จนะแต่ตอนนี้ สมมตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะสมมติตอนนั้นนะผมขู่ฆ่าแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ขู่ฆ่าพี่หนุ่มแล้วนะผมขอให้พี่หนุ่มทำ แต่แกไม่ทำ เห็นไหมกลับกันไหม ง่ายๆเบสิกมาก ถามว่า FC โหนกระแสหายไปเยอะไหม ไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวกับใครนะ FC โหนกระแสหายไปเยอะมาก หายไปเยอะมากเยอะไปพอสมควร มีคนน้อยใจไหมน้อยใจพอสมควรไอ้ไทยรัฐเนี่ย เชื่อใจไม่ได้ไอ้ไทยรัฐเนี่ยเชื่อใจไม่ได้ ไอ้ไทยรัฐอะเชื่อใจไม่ได้ โน่ภาคภูมิอะ แน่จริงอะในวันนั้น ลบรายการทิ้งทำไมล่ะครับเก็บไว้สิ เพราะเรื่องจริงอะรับไม่ได้ไงก็เลยลบทิ้งแต่มีคนอื่นเขาดูดไว้ ปิดปากกับภาคภูมิ วันไหนที่เขาเปิดรายการเนี่ยเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย ช่วยไปเม้นหน่อย ปิดปากกับภาคภูมิโอ้ ใส่ใจจริง ปิดปากกับภาคภูมิอ่ะจริงๆ แบบ ผมพูดอยู่อ่ะผมคือคนจำได้ไหมพูดในรายการอยู่อ่ะตอนโฟนอินเข้านะพูดอยู่ว่าไทยรัฐชอบตัดต่อไทยรัฐชอบแบบลบรายการทิ้งเหมือนโหนกระแสเนี่ยอัดรายการเกี่ยวกับแจ็ค4 ครั้ง ลบทิ้งเลย เขาบอกว่าไทยรัฐไม่เคยตัดต่อไทยรัฐไม่เคยลบทิ้งไม่เกิน10 นาทีลงจากรายการปุ๊บลบเลยจ้าเอา เฮ้ยกลับมาก่อนนายบอกว่าไม่เคยลบทิ้งแต่รอบนี้ลบทิ้งไปเลยโอ้ตายละ โหนกระแสอีกรายการหนึ่ง อัดรายการเกี่ยวกับ อ๋อไม่เอาครับ หนุ่มกรรชัยส่งอะไรมาให้เหรอไม่เอาอ่ะ เขาไปดูในรายการเขาตั้งอยู่หน้าโต๊ะเขาอยู่ คือ